Congratulations on the launch of
China-Thai Special วันนี้พิเศษสุดๆ ไปเลยค่ะ เพราะว่าพลอยพาทุกคนวาร์ปมาที่นี่ค่ะ ดูเผินๆแล้วเหมือนอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าพลอยอยู่ที่เกาะไหหลำหรือว่าเมืองไหหนานของประเทศจีนนั่นเองค่ะ วันนี้ใส่ชุดไทยจัดเต็มแบบนี้ เพื่อเป็นตัวแทนของสื่อในอาเซียนมาร่วมกิจกรรมดีๆ อย่าง 东盟伙伴一起看中国 หรือว่าพันธมิตรสื่ออาเซียน ร่วมจับจ้องมองจีนนั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้นอกจากพลอยตัวแทนจากไทยแล้ว ยังมีสื่อจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยนะคะ แถมยังพาไปจุดแลนด์มาร์คต่างๆ ของไหหนาน ให้เราได้รู้ถึงพัฒนาการของไหหนานหลากหลายมิติเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาติดตามพร้อมกันค่ะ
Ms. Zhang Hui will now present the media group flag to the media rep.
ทันทีที่ธงโบกไสวเป็นสัญลักษณ์ว่างานในครั้งนี้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นจริง ๆ ค่ะ และพลอยรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้เป็นตัวแทนพี่น้องสื่ออาเซียน รับมอบธงจากนางจางฮุย รองผู้อำนวยการศูนย์เอเชียแอฟริกาไชน่ามีเดียกรุ๊ปหรือ CMG โดยงานในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำถึงความร่วมมือระหว่าง CMG และกลุ่มสื่อพันธมิตรในอาเซียนค่ะ ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น และยังเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของผู้คนในแต่ละประเทศอีกด้วย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทย ที่จะครบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปีหน้านี้ด้วยค่ะ
一起看中国的活动呢，是总台中央广播电视总台 CGTN 组织的一项大型的全球性的媒体活动。目的呢是想邀请我们全国、全球各地的各个国家的媒体人能够来到中国，在各个城市走一走、看一看，亲身的去感受一下中国现在发展的现状啊，我们中国进行中国式现代化建设的这种进程和取得的一些成绩，从而呢，通过你们的这种眼见为实、百闻不如一见的这个观看了之后，能够制作出各种的融媒体的产品，在咱们的每个国家去播放，让更多的东盟的受众能够感受到中国的发展，能够了解中国的发展，从而呢再去促进咱们中国和东盟各个国家之间的关系。所以这一站，第一站是海南，而且呢，这个海南和东盟的各个国家呢，它又是非常相近的，所以非常的这个，我相信哈，能够通过这个第一站首站的东盟伙伴这个海南行的活动，能够让更多的受众了解到咱们海南的发展啊，非常期待这个活动取得圆满的成功。中泰呢是两国有着非常传统的友好关系，两国一直在促进着这种友好关系的发展，包括咱们媒体之间的合作在内，其实中国和泰国之间在包括政治、经济、文化、旅游、教育等等各个领域，其实都是有着非常好的合作关系。那其实我们作为媒体人，有着共同的责任，要把这种在各个领域的友好关系，把它转化为我们的媒体产品，来让更多的中国人和泰国的朋友们了解我们这种合作关系，给各个国家的人民带来的福利。所以呢，我是特别的希望，我们媒体人担负起咱们媒体人的职责，为两国的发展，为两国人民之间的这种沟通和相亲相近，能够做出咱们媒体人更多的贡献。
เปิดงานเป็นทางการเรียบร้อย ทีนี้ก็ได้เวลาสำรวจเกาะไหหลำกันแล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าที่นี่คล้ายเมืองไทย เพราะมีพื้นที่อยู่ติดทะเล ไหหลำหรือว่าเกาะไหหนานที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ทางใต้ของทะเล เป็นเกาะที่มีขนาดเล็กที่สุดและอยู่ใต้ที่สุดของจีน มีพื้นที่กว่า 35,000 ตารางกิโลเมตร ประชากรมากกว่า 10 ล้านคน จุดแลนด์มาร์คที่ทั่วโลกคุ้นเคยคือรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมที่สูงที่สุดในโลกกับความสูง 108 เมตร นับจากฐาน ตั้งอยู่ใกล้กับวัดหนานซาน มีความสวยงามมากๆ เพราะอยู่ติดกับริมทะเลพอดีเลยค่ะ และด้วยความที่มีพื้นที่ใกล้ทะเลแบบนี้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่นี่จึงได้รับการผลักดันให้เป็นหนึ่งในธุรกิจสำคัญเพื่อสร้างรายได้ โดยเฉพาะเมืองซานย่า เมืองที่ตั้งอยู่ใต้สุด ซึ่งถือเป็นเมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียง เป็นสถานที่พักผ่อนหนีหนาวที่ได้รับความนิยมทั้งจากชาวจีนและชาวต่างชาติด้วยค่ะ เป็นหนึ่งในเมืองที่รัฐบาลผลักดันให้เป็นเขตพัฒนาด้านการท่องเที่ยว พลอยมีโอกาสได้มาเยือนท่าเรือที่ตั้งของศูนย์เรือยอชต์ซานย่า เรือที่จอดเรียงราย รอรับนักท่องเที่ยวล่องเรือเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่ค่ะ ภายในเรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมให้บริการ ในแต่ละปีมีผู้มาเที่ยวไม่ต่ำกว่าล้านคนเลยนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยเฉพาะช่วงฤดูท่องเที่ยวค่ะทำให้ปัจจุบันมีเรือจดทะเบียนในซานย่ามากกว่า 1,300 ลำ ซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งของจีนเลยค่ะ โดยคาดการณ์กันว่าภายในปี 2568 อุตสาหกรรมเรือยอชต์ที่นี่จะมีมูลค่าสูงกว่า 50,000 ล้านบาท และดึงดูดนักท่องเที่ยวมาไหหนานได้มากถึงกว่า 1.36 ล้านคนต่อปี ขณะที่ปัจจุบันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงเป็นชาวจีนเป็นหลักค่ะ
然后现在目前的话，咱们三亚岛本来就是属于一种旅游城市，像目前的月份，4月份是属于旅游的淡季区了。像我们麒麟公司每日日均的流量是一天达到1500人左右的样子，这是淡季的流量。咱们公司一共呢有37艘游艇或者说是游船，都是比较综合性的。现在目前国外的游客的话，占公司的比例的30%左右，像那个马来西亚呀、俄罗斯啊、内蒙国呀等等一系列的，还是相对而言比较少。在这里的泰国的记者朋友们，我希望你们回国之后能为咱们三亚做好宣传，然后呢，多多欢迎咱们泰国的朋友们来到我们三亚过来旅游、过来游玩，品味我们的三亚的风土人情。谢谢。
สวัสดีครับ
เรายังอยู่กันที่เมืองซันยาแต่จากทะเลสลับมาดูอีกจุดที่พลอยประทับใจมากๆ เพราะไม่เคยเห็นดอกเฟื่องฟ้าหลากหลายสีสันและสายพันธุ์มากเท่านี้มาก่อนค่ะ แซนเจียวเหมยเคอปัวหยวนหรืออุทยานวิทยาศาสตร์ดอกเฟื่องฟ้า ตั้งอยู่ภายในนิคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอ่าวหยาโจวบนพื้นที่กว่า 126,000 ตารางเมตร ที่นี่มุ่งเน้นการพัฒนาวิจัยและรวบรวมดอกเฟื่องฟ้าอย่างจริงจัง มากถึงกว่า 450 สายพันธุ์ แต่เฉพาะที่จัดแสดงในอุทยานทั้งในร่มและกลางแจ้งมีมากกว่า 250 สายพันธุ์ค่ะ ภายในมีนิทรรศการที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้มาเยือน อย่างโซนนี้ห้องโถงที่ต้อนรับด้วยดอกเฟื่องฟ้าแบบ 3D ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีดอกเฟื่องฟ้าปรากฏบนพื้นในทุกๆก้าวเดินเลยค่ะ ภายในยังมีข้อมูลเกี่ยวกับดอกเฟื่องฟ้าหลากหลายสายพันธุ์ มีการนำดอกเฟื่องฟ้าที่สตาฟเอาไว้ มาประดับตกแต่งเป็นวงกลมด้านบนห้องโถง อลังการมากๆเลยค่ะ แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆ เช่นปั่นจักรยานชมวิวดอกเฟื่องฟ้าทั่วโลก เล่นกับตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวตามเราได้ แล้วก็ยังมีโซนร้านค้าจำหน่ายของที่ระลึกน่ารักน่ารักด้วยค่ะ แผนหลังจากนี้ในอีก 5 ปีข้างหน้า ที่นี่จะมีการจัดแสดงเฟื่องฟ้ากว่า 1,000 สายพันธุ์ และจะเนรมิตพื้นที่ให้กลายเป็นสวนสาธารณะในเมืองที่มีความหลากหลาย ผสมผสานฟังก์ชันต่างๆ ตอบโจทย์ทั้งการท่องเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ ระบบนิเวศ การวิจัยและนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงความบันเทิงอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้เพชรก็อยู่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเขตนำร่องพื้นที่การศึกษานานาชาติค่ะ ที่หลิงฉุยนั่นเอง ที่นี่จะมีการรวมตัวกันของมหาวิทยาลัยในจีนหลายสิบแห่ง แล้วก็รวมไปถึงมหาวิทยาลัยนานาชาตินะคะ ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาไม่ใช่แค่ในจีนค่ะ แต่รวมไปถึงนักศึกษาต่างชาติมาศึกษาที่นี่ด้วย มีจุดที่ถือว่าเป็นจุดรวมในการศึกษาร่วมกันที่ใช้สถานที่ร่วมกันของทุกมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนหรือแม้กระทั่งยิมที่นักกีฬาหรือนักศึกษารวมไปถึงประชาชนสามารถมาใช้ได้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เรายังมีโอกาสได้เจอนักศึกษาไทย นักเรียนไทยที่มาเรียนที่นี่กันด้วยค่ะ
ที่นี่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของกระทรวงศึกษาธิการจีน และมณฑลไหหนาน เพื่อเปิดรูปแบบการศึกษาใหม่ระหว่างประเทศ เป็นเขตนำร่องการศึกษาที่รวมนักศึกษาต่างชาติกว่า 50 ประเทศเลยนะคะ เป็นที่ตั้งของทั้งมหาวิทยาลัยในจีน และมหาวิทยาลัยต่างชาติ ที่นักศึกษาสามารถใช้พื้นที่การศึกษาร่วมกันได้ ทั้งห้องเรียน ห้องบรรยายแบบวงกลม รวมไปถึงแอร์โดมที่เปิดเป็นสนามแบดมินตันขนาดใหญ่ ให้ทุกคนได้มาเล่นกีฬากันค่ะ และมีห้องสมุดที่ทันสมัย มีโซนอ่านหนังสือออนไลน์ เพียงแค่สแกน QR Code ก็โหลดหนังสือทั้งเล่มไปอ่านได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และการมาเยือนที่นี่ก็ทำให้พลอยมาเจอกับน้องๆชาวไทย ที่ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาเรียนภาษาจีน ซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะต่อยอดความรู้ด้านภาษา แถมน้องยังอยากเรียนต่อปริญญาตรีที่นี่อีกด้วยนะคะ
ทำไมเราถึงอยากเรียนแล้วก็ศึกษาภาษาจีนคะ
อ๋อ ของหนูเป็นพี่หนูอะเรียนภาษาจีนมาก่อนแล้วแล้วก็พี่หนูก็เรียนแลกเปลี่ยนมาเหมือนกัน ทำให้หนูแบบเออหนูก็คิดว่าภาษาจีนเป็นภาษากลางเหมือนกันก็เลยอยากที่จะศึกษาเหมือนพี่ค่ะ
น้องแอนล่ะคะ
ของหนูคือหนูดูดาราอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบหนูชอบเริ่มอยากเข้าใจอยากฟังออกอย่างเงี้ย
การที่เราเรียนภาษาจีนเหมือนแบบช่วงนี้ภาษาจีนก็เหมือนเป็นภาษากลางในการสื่อสารต่างๆแทนภาษาอังกฤษได้ คือหนูเป็นคนที่ถ้าพูดตามตรงหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ว่าภาษาจีนหนูยังพอโอเคได้อยู่
หนูรู้สึกว่า
ค่ะ
ปัจจุบันภาษาจีนใช้เยอะมากก็เลยถ้าเกิดรู้ภาษาเพิ่มมากกว่าแค่ไทยอังกฤษก็น่าจะดีก็เป็นจีนนะคะ
หลังจากได้มาโครงการนี้ค่ะ อยู่ที่ไหหนาน 20 วันแล้วใช่ไหม เรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาสัมผัสเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่
อ๋อสำหรับหนูหนูคิดว่าหนูอะอยากที่จะมาจีนอยู่แล้วแล้วหนูก็ตั้งใจที่จะมาเรียนจีนต่อแต่ว่านี่เป็นแบบเหมือนเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการที่มามหาลัยที่ประเทศจีนเหมือนกันก็รู้สึกดีมากค่ะ
ของหนูคือหนูรู้สึกแบบว่าหนูแค่มาเพื่อตัดสินใจว่าแบบโอเคหนูจะเรียนจีนไหมหรือว่าหนูจะไปที่ไหนต่อซึ่งพอหนูเห็นหนูก็เอ้ยอาจจะตรงกับเราก็ได้
นอกจากน้องมดและน้องแอนแล้ว ยังมีเด็กไทยอีกหลายสิบคนทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่มาเรียนที่นี่ นอกจากได้เรียนรู้ภาษาแล้ว ยังได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และพบปะกับเพื่อนๆจากหลากหลายประเทศอีกด้วยค่ะ เกาะไหหลำยังเป็นสวรรค์ของนักช็อปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าปลอดภาษี ด้วยความสวยงามของสิ่งก่อสร้างที่ทันสมัย ภายในก็ออกแบบอย่างหรูหราอลังการ รวมสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นไปตามความตั้งใจของรัฐบาลที่หวังปั้นไหหนานให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการบริโภคระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ การเดินทางมาเกาะไหหลำครั้งนี้ทำให้พลอยได้เห็นความหลากหลายของเมืองติดทะเล ที่ไม่ใช่เป็นแค่เกาะเล็กๆเท่านั้น แต่เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยศักยภาพด้านต่างๆ มากมาย จากนี้ที่นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งโมเดลต้นแบบสำหรับหลายๆประเทศ สร้างโอกาสความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั่วโลกในทุกมิติ รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ
ช่วงหน้าไปดูมุมมองของสื่อมวลชนอาวุโสของไทย ที่ได้ไปดูงานที่ China Media Group หรือ CMG ของจีนนะครับ เพื่อไปดูว่าเมื่อเปรียบเทียบการทำงานระหว่างสื่อไทยกับสื่อจีนแล้วต่างกันอย่างไร แล้วเราควรจะเรียนรู้อะไรจากสื่อจีนได้บ้าง จับจ้องมองจีนอีกสักครู่ครับ